สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ของ java thailand dot com วิดีโอนี้นะครับก็จะพูดเรื่องการใช้งาน list list ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเพจอ่าไอตัวเพจเนี่ยมันก็คือหน้าจอต่างๆ นี่แหละ เหมือนกับหน้าเว็บ เว็บเราก็เรียกเว็บเพจนะครับไอ้บน mobile เราก็เรียกเพจเหมือนกันนะครับเรียกเพจเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูว่าจะทำงานได้อย่างไร ขออนุญาตนะครับก๊อปโค้ดเดิมมาเลยหมดนี่นะครับใน list จะได้ไม่ต้องเขียนกันใหม่ ทีนี้สร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ ชื่อ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ตั้งชื่อว่า page แล้วก็กด finish ทับเลยนะครับ วางลงไปเมื่อกี้ เรามาสร้างหน้าเพจทั้งหมด สี่ เพจนะครับ ผมก็ตั้งชื่อก่อน เพจหนึ่งนะครับ เพจสอง เพจสาม เพจสี่ โอเคนะครับ ผมก็ตั้งละ ไอ ดี เพจหนึ่ง Title บอกว่าเป็นเพจหนึ่ง Hello Page หนึ่งนะครับ ผมก็ก๊อปมาปั๊บเริ่มเปลี่ยนนะครับ เพจหนึ่งแล้วก็มีเพจสองเพจสองเพจสามเพจสาม ไอ ดี ไอ ดี จะซ้ำกันนะครับ ซ้ำไม่ได้เลย ไม่งั้นอาจจะเออนะครับ โอเค เรามีอยู่ทั้งหมด สี่ เพจ เดี๋ยวแบ่งกั้นแต่ละเพจด้วยช่องเว้นวรรคนะครับ เรามีทั้งหมด สี่ เพจ นี่คือเพจสี่ นี่เป็นเพจสาม ไม่งงนะครับ อันนี้เป็นเพจที่สอง อันนี้เป็นเพจหนึ่ง อันนี้หน้าหลักเราเลย หน้า หน้าหลักเลย หน้าแรก อ่า เรามาดูกันนะครับ ทีนี้ทดสอบไปที่ page dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เราก็คลิกดูครับเลื่อนไปเพจสองละ เดี๋ยวนะ เพจหนึ่งไม่ไปเหรอ เพจหนึ่งอ๋อ นี่ซ้ำ ตั้งชื่อว่า home แล้วกัน ตั้งซ้ำนะครับ อ่ะ refresh ใหม่นะครับ อันนี้หน้าแรกนะครับ กดไปที่เมนู A ก็จะมาเพจหนึ่งนะครับ กลับเมนู B นะครับ กลับเมนู C ก็จะคนละคนละหน้าจอ ทีนี้เราอยากมีปุ่ม back กลับทำยังไงนะครับ ผมมีวิธีนะครับ ก็ปกติเราจะเขียนตัว back back button นะครับ มันจะอยู่ในส่วนหัวของเว็บตรงนี้นะครับ ส่วนหัวตรง toolbar ตั้งชื่อ ไอ ดี ว่า back button นะครับ แค่นี้แหละ แค่ให้มันมี ไอ ดี ชื่อ back button ทีนี้เรามาทดสอบทีหนึ่ง refresh นะครับ ไปที่หน้าจอที่หนึ่ง กดปุ่ม back อ่า มันจะมีปุ่ม back ให้กดได้นะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้มันเป็นเครื่องหมายลูกศรนะครับ ใส่ href เท่ากับ sharp เวลาเมาส์ไปชี้จะได้เป็นมือ แต่อยู่บนโทรศัพท์ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะยังไงเราก็จิ้มอยู่แล้ว นี่จะเป็นรูปมือ มันจะ back ได้ สร้างให้เราเองเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้สนใจอะไรเลย นี่เป็นเองนะครับคำว่า back โอเคนะครับ เรื่องของอาการสร้างจอต่างๆ ก็ก็มีเท่านี้นะครับ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของกลุ่ม กลุ่มก็เป็นการจัดกลุ่มของข้อมูลต่างๆ ให้มันอยู่เป็นกลุ่มๆกันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ เราเข้าใจอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราก็เรียนรู้ เอช ที เอ็ม แอล มาเบื้องต้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องถัดไปก็จะหมูเลยนะครับ